โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Dragon Raja ReRise นะครับ วันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามา แล้วก็สรุปเลยนะครับว่า ตั๋วที่เราเก็บไว้เนี่ย สามารถเก็บได้หรือเปล่านะสำหรับตั๋ว SSR Limited หรือว่าตั๋ว SSR ที่เป็นตู้เรทนะครับ ก็เก็บได้นะ นี่เลยผมเก็บไว้ 10 ใบ มันก็ได้นะครับ เป็นไง นะครับ ที่ผมซื้อไว้เนาะก็ถือว่าเก็บได้นะครับ ก็ไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ SSR เนี่ยมันจะการันตี 40 ครั้งเนาะ แต่ว่ามันจะมีโอกาสหลุดเรทได้ครั้งหนึ่งนะ ถ้าใครได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ อย่างที่เรารู้กันนะ ก็เหมือนกับตู้ในส่วนของตัวเอลินะครับ คือ มันมีตู้เดียวเห็นไหม อันเนี้ยคือมันมาตามวันเซิร์ฟเวอร์ แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามาตามวันเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า น่าจะไม่ได้มาตามวันเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยมันเข้ามาได้ทุกเมื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะ หลังจากเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเก็บใบสุ่มไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้สุ่มตัวใหม่ๆเนาะ ไม่รู้ว่าตาม patch เนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะเป็นตัว SSR ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เลย น่าจะเป็นไอลูมินัสป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ผมเคยเห็น skin ของตัวลูมินัสอยู่ใช่ไหม ที่มันเป็น ร่างที่มันเป็นตัวนี้แหละ คล้ายๆกับตัวปีกตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดู นี่ ใช่ไหม ตัวนี้เนาะ ที่มันเป็นตัวของลูมินัสนะครับ อันนี้ก็ เหมือนกับเป็นร่างที่แท้จริงใช่ไหม ไม่ใช่ skin นี่เลยครับ ตัวนี้ ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเหมือนกัน ไม่เคยดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆของเขาก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัว Animation Skill เนาะ ที่เขามีให้เราได้ดูนะครับ skill แรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพเนาะ หลังปล่อยพลังโจมตีเนี่ย จะมีโอกาส 50% ที่จะเพิ่มโจมตี 1 ชั้นให้กับ unit ทั้งหมดในแถวที่อยู่นะครับ อุ้ย ถือว่าเป็นตัวที่ต้องเล่นเป็น อันนี้เป็นแถวกลางเนาะ นะครับ แต่ว่าเราสามารถโยกไปแถวหลังได้ ถ้าแบบตัว damage เราอยู่แถวหลัง หรือว่าถ้าเราจะเอาจริงๆก็คือมันสามารถสลับสับเปลี่ยนแถวได้ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ตัวไหนเนี่ยในแถวน่ะได้รับในส่วนของตัวพลังโจมตีเพิ่มเนี่ย ก็เอาตัวเนี้ยไปอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว skill ที่2นะครับ skill นี้นะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพเนาะ การโจมตีนะรับประกันว่าจะติด critical นะ โอ้โห คือติดคริแน่ๆนะครับ skill นี้นะ และความเสียหายสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% ถือว่าแรงนะ ความเสียหายสุดท้ายเลยนะครับ หลังจากปล่อยจะเกิด การลงโทษนะครับ และจะปล่อยหลังจากที่ผู้เล่นทำการโจมตี 2 ครั้งนะครับ คืออะไรนะครับ การลงโทษ ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถถ่ายโอนได้เนาะ ความเสียหายทั้งหมดที่พันธมิตรทุกคนเนี่ยจะได้รับเนี่ยลดลง 30% แล้วก็ ความเสียหายจริงที่สร้างได้เนี่ยจะเป็น critical <laughs> ความเสียหายจริงติดคริ หรือจะเชื่อโดยมีความเสียหาย critical สูงสุดอยู่ที่ 180 นะครับ เมื่อ จบรอบนะศัตรูทั้งหมดจะได้รับความเสียหายคงที่เท่ากับ 10% ของพลังชีวิตที่เสียไปนะครับ ขีดจำกัดล่าง คือไม่น้อยกว่า 60% ของพลังโจมตี อ๋อมันชื่อ ลูอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เหมือนกันคือใคร อ๋อลูมินัสนั่นแหละเนาะใช่ๆน่าจะลูมินัส และขีดจำกัดบนไม่เกิน 150% ของพลังโจมตีของเขา ก็คือ น้อยสุดไม่เกิน 60 เนาะของพลังโจมตีแล้วก็มากสุดไม่เกิน 150 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่ทำดาวนะครับ ตรงนี้นะถ้า2ดาวนะครับเพิ่มความเสียหายบวก 15% นะแล้วก็3ดาวนะครับพลังโจมตี หลังจากโจมตีแต่ละครั้งนะครับ มันชื่อ หยูซุยลู่หมิงเฟยใครวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมใช่ลูมินัสไหมไม่รู้เหมือนกันนะขออภัยด้วยนะถ้าผมพูดผิดนะครับ จะได้รับตาประทับแห่งราชา1ชั้นนะครับ หากเกิดการโจมตี critical นะครับจะได้รับเพิ่มอีก1ชั้นก็คือตัวนี้มันมี skill ที่การันตีแล้วว่าจะติด critical อยู่แล้วแหละเนาะ สูงสุดเนี่ย2ชั้นนะครับต่อรอบนะ เมื่อถึงชั้นที่4นะครับ การเสด็จของราชานะครับก็คือ เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถลบล้างหรืออะไรได้นะครับแต่ละชั้นนะครับลดความเสียหายสุดท้ายของศัตรูทั้งหมดลง 3% แล้วก็ ลดการโจมตี ลดพลังโจมตีของพวกเขาลง 3% นะครับการเสด็จของราชาอ๋อไอ้เมื่อกี้นี่คือเครื่องหมายของกษัตริย์นะครับแล้วก็ การเสด็จของราชานะครับมันอยู่ข้างล่างนี่ยังแปลไม่หมดโอเค อันนี้คือการเสด็จของราชาเนาะ ความเสียหายสุดท้ายต่อศัตรูทั้งหมดเนี่ย-15นะครับการโจมตีความเสียหาย-15นะครับการโจมตีปกติจะกลายเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับโอ้ ก็ถ้าเราเก็บ stack ครบเนี่ยจากเดิมที่เราโจมตีปกติเนี่ยตีเดี่ยวใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยถ้าเราเก็บ stack ครบเนี่ยมันจะตีหมู่เนาะ ลดค่าสัมประสิทธิ์ความเสียหายลงเหลือ 40% นะครับ การโจมตีด้วย skill ทั้งหมดจะกลายเป็นความเสียหายจริงโอ้โหซึ่งไม่นับโล่และ สามารถโจมตี critical ได้ <laughs> โคตรโกงเลยตัวเนี้ยมันตีแรงเวอร์เลยนะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้อง มันไม่รู้เนาะมัน auto นะ skill อะ แต่มันแรงมากนะตัวเนี้ยถ้ามันเก็บ stack ครบนี่คือแบบสบายนะเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน ตัว5ดาวเนาะ อันนี้ก็คือ4ดาวมันจะบวกโจมตี 30% นะ แล้วก็อันนี้นะครับขณะอยู่ใน การเสด็จของราชานะก็คือเราเก็บ stack ครบเนาะแล้ว5ดาวนะครับความเสียหายจริงที่ unit ฝ่ายพันธมิตรสร้างเนี่ยจะได้รับโอกาสการโจมตีโอ้โหก็คือเพื่อนนะครับตีความเป็นความเสียหายจริงอ่ะก็จะติดคีย์ได้เหมือนกับตัวนี้นะ หลังจาก unit ฝ่ายพันธมิตรสร้างความเสียหายจริงนะครับมีโอกาส 30% ที่จะสร้างความเสียหายบาปและลงโทษ 100% ให้กับเป้าหมายนะครับโอ้โห <laughs> ผมว่าโกงนะตัวนี้มันตีเป็นตัวที่แบบโอ้โหเป็นตัวแรงอะผมว่ามันโกงนะ ถึงแม้ว่าเป็นแค่ SSR นะแต่ว่า skill มันแบบดีมากนะสำหรับตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อันดับเนี่ยเขาใช้กันหรือเปล่า คนนี้เขาก็เพิ่งสุ่มมาเลยนะเดี๋ยวดูก่อน คนนี้102 ล้านนะครับ ก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ อันดับหนึ่งไม่รู้สุ่มมาหรือยัง ก็มีตัวล่มเนาะ ไหนอะ เขาอาจจะ สุ่มมาแล้วเหรอ แต่ว่านี่ไง5ดาวลุงนะ เออเขาใช้เป็น5ดาวลุงนะ ยังกำลังทำกันอยู่นะ อันนี้คือ3ดาวลุงนะ อันนี้5ลุง5ลุง โอ้โห5ลุงกันหมดเลยนะเนี่ย เออ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับหนึ่งก่อน อันดับหนึ่งต้องกดดูจากตรงนี้ ไอ้ตัวนี้มันจะมาหลังจากไอ้ตัวพวกนี้นะ ตัวนี้มาก่อน ตัวนี้มา ตัวนี้แล้วก็มาตามนะ ตัวนี้ใครรอตัวเนี้ยก็อีกนานนะครับ เห็นไหมอันนี้อันดับหนึ่งก็ใช้เป็นตัวนี้อยู่นะ ไอ้ตัวซามูไรเนี่ยเขายังใช้กันอยู่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปอ่านดูได้นะ skill ของตัวเนี้ย ก็ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขากันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง ถ้าเขาเร่ง patch อะบอกเลยว่าตัวมันจะมาไวนะครับ ตัวมันจะมาไวแล้วก็ พวกกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีแบบเข้ามาซ้อนๆกันเนาะวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเซิร์ฟไทยนะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่าลืมนะครับว่าต้องวางไว้กับแถวที่มันเป็นตัว damage ของเราเนาะ ถ้าตัว damage ของเราอยู่แถวล่างสุดก็เอาไว้ล่างสุดนะครับ มันจะได้เพิ่ม buff นะ ถ้าเราเอาตัว damage ไว้แถวกลางก็เอา damage ไว้แถวกลางตัวนี้ก็ไว้แถวกลางนะครับ ดูดิโอ้โหอย่างเฟี้ยวโอ้โห อันนี้มันเป็นดาบที่เรา นี่ครับเป็นการตีหมู่นะแต่ว่าต้องเก็บ stack ให้ครบก่อนเนาะ อันนี้เป็นตัว ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันมันยืนคู่กัน โอ้โห <laughs> ไอตัวนี้โคตรโกง เออ อารมณ์มันเอามา sup ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเนาะเพราะว่า มันทำให้เพื่อนร่วมทีมมาตีความเสียหายจริงแล้วก็ติดขีดได้ด้วยอ่ะเออ อ่ะ ขอดูหน่อย โหแต่ว่า damage ไอตัวนี้กินขาดครับ <laughs> เออเอามาเหมือนกับเอาเป็นตัว sup นะอันที่จริงอ่ะถ้าเราเล่นใหม่แล้วเราตัวเนี้ยเราก็เป็นคือตัวที่มันเป็นตัวแบก damage แต่ว่าถ้าเรามีไอตัวเนี้ยที่มันเป็นตัว twin อ่ะ โอ้โหผมว่าตัวนี้แม่งสุดจัดเลยว่ะ เออเอาตรงๆคือเราสามารถเลือกเก็บได้นะว่าเฮ้ย เราจะเก็บ UR เราก็เก็บไอ้ใบเนี้ยเอาไว้แลกนะครับเนี่ยใบเนี้ยเอาไว้แลก UR แต่ว่าถ้าเราแบบเฮ้ยผมชอบตัว SSR ว่ะพี่ก็เอาตัวเนี้ยแหละมาสุ่มเลยนะครับแล้วก็ เราก็ทำดาวเหมือนเดิมได้เนาะทำดาวแล้วก็ ทำดาวง่ายๆอยู่แล้วเฮ้ยแล้วอันนี้มันดีนะเออคือเราสุ่มครบ350ครั้งเนี่ย นะครับเราจะสามารถ เลือกได้1ตัวใช่ไหมน่าจะเลือกได้นะ เออเนี่ยก็มีตัวเก่าๆด้วยนะที่เราขาดไปเนาะเออ ไม่รู้ว่าตอนนี้เซิร์ฟ C เป็นยังไงแล้วไม่ได้เข้าไปนะครับอ่ะกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ให้ดู แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็แลกได้เหมือนเดิมนะ คือเกมนี้มันดีตรงนี้แหละที่มันสามารถแลกได้นะแลกได้เราเก็บแต้มครบก็มาแลกได้เนาะแต่แต้มไม่น่าเก็บได้นะ <laughs> แต้มมันตู้ไหนตู้นั้นนะครับเดี๋ยวผมซื้ออีกไว้สัก10ใบแล้วกัน ไม่พอ เดี๋ยวผมซื้อไว้อีกสัก9ใบนะสรุปคือเก็บได้นะอันนี้ผมซื้อเก็บไว้นะมันก็เก็บได้นะครับ แล้วก็รับเพิ่มเติมอีกนี่เลยนะครับถือว่าดีนะครับสายฟรีก็เล่นได้นะครับสายฟรีถ้าอยากชนะสายเติมที่แบบเติมไม่เยอะเนี่ยก็เก็บไว้นะเก็บไว้รอตัวที่มันเป็นตัวเก่งๆอ่ะ ไว้ทุ่มตัวเดียวเลยให้มันสุดไปเลยอ่ะแต่ว่าถ้าใคร ได้ในส่วนของเอลิมาตอนเนี้ยมันก็ดีนะครับมันก็เอาไปทำดาวได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะนานหน่อยในการที่เราจะทำขึ้นดาวตันอ่ะ <laughs> สู้เราเก็บไว้เงี้ยแล้วเรามาสุ่มตัวเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ ในกับการที่เราเล่นเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ แน่นอนครับผมสายฟรีก็สู้สายเติมยากอยู่แล้วนะครับมันสู้ยากนะครับเพราะว่าสายเติมเข้าไปไวกว่าอยู่แล้วเนาะเราก็ดองรอตัวที่เราต้องการอ่ะตัวที่มันเก่งๆโกงๆอ่ะ เนี่ย ไอ้พวก UR เนี่ยคือเก่งหมดเลยครับ UR นี่คือเก่งหมดเลย โดยเฉพาะไอ้2ตัวหลัง2ตัวหลังเนี่ยเก่งมากๆครับ เก่งแบบเก่งเวอร์เลยอ่ะยิ่งตัวนี้ยิ่งเก่งเลยเห็นปะ ตีหมู่ตีอย่างแรงเลย นะครับส่วน SSR ก็มีหลายตัวที่เขาจะใช้กันส่วนมากเขาก็ใช้กัน5ดาวลุ้งนั่นแหละไม่ได้แบบว่าเป็น5ดาวแดงแบบโอ้โหแบบเวอร์ๆขนาดนั้นเนาะเพราะว่า มันก็ทำยากเนาะเขาทำแค่บางตัวนะครับบางตัวก็คือตัว EVA นี่แหละแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็นตัว support เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว limited เห็นปะเขาก็ทำแค่5ดาวเนาะไอ้ตัวเนี้ยคือ มันหาได้จากตู้ธรรมดาไหมไม่น่าได้เนาะแต่ว่ามันเก่งไงเขาก็เลยทำ ตรงนี้เลยครับก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะก็คือมีตัวนี้กับตัวนี้นะที่เป็นตัวใหม่เนาะส่วน ไอ้ตัวที่เพื่อนๆถามกันนะ EVA ไม่มีนะครับไม่มีในตู้นี้นะก็ต้องรอกิจกรรมเนาะแล้วก็ไทม์ไลน์ผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจไทม์ไลน์นะครับก็ ต้องรอให้เขาเนี่ยเอาเข้ามาเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรมาตอนไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าดองรอไว้ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยผมมีเพชรอยู่ผมดองเพชรไว้อย่าเพิ่งเอาเพชรไปถลุงหมดนะครับเพราะว่าเกมนี้คือตัวละครสำคัญนะครับถ้ายิ่งเรามีตัวละครที่ดาวเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมคิดว่าเป็นไอลูมินัสนะครับเนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ